สวัสดี วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องประเด็นร้อนที่แบบว่า หลายๆคนเขาจะพูดกัน ช่วงเนี้ยก็จะมีเหล่านักอินฟลูเอนเซอร์หรือใครต่อใครที่จบ ดีกรีจากอเมริกาย้ำนะ จากอเมริกาเท่านั้นที่เขาจะออกมาโชว์พาวกันช่วงนี้ พวกอินเดียปากีสถาน ฟิลิปปินส์อะไรเขาไม่ไม่ออกมากันช่วงนี้ นะเงียบๆก็จะมีทางฝั่งอเมริกา ประเด็นก็คือ จบมาจากอเมริกาเขาก็จะต้องโชว์ ใบปริญญา นะ ก็ มันก็จะเป็นแบบอย่างเนี้ย เห็นไหม กระดาษมูทูดูน่ารัก Indiana State University นะเขาเขาจะต้องพูดเป็นสำเนียงแบบของคนที่นั่นนะ Indiana University อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโยใครจบจากเท็กซัสหรือ จบจากวิชิตาเขาก็จะต้องมี มีไอ้สำเนียงอะไรของเขาอะที่เป็นแบบทางด้านนั้น นะเช่นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย วิชิตา เอากับหัวมาวิชิตา ไม่เรียกวิชิตาหรือวิชิตาวิชิตาเขาก็จะต้องวิชิตาฮะ ไอ้ อินเดียนะเขาก็จะอินเดียนะอันนี้เอาไว้พวกใบปริญญาอย่างเงี้ย ฮะจะเป็นจะตายกันได้อย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยดูป่ะ ก็ต้องซื้อมา เขาไม่ให้ฟรีๆนะครับเวลาไปซื้อเนี่ยคุณก็ต้องไปนี่ก่อน ไปที่ตรงไอ้ไอ้ลงทะเบียน ลงทะเบียนเสร็จว่ามันลงได้เท่าไหร่ แล้วลงได้เยอะคุณก็ต้องจ่ายเยอะ นะ เทอมหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามเทอมถ้าจำไม่ผิดสามหรือสี่เทอมอะ จำไม่ผิดอะ คือแสดงว่าไม่ได้เรียนถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้เพราะมันนานแล้ว ก็จะมี fall จำได้เลยหนาว นะ เริ่มหนาวแล้ว fall winter แล้วก็ summer summer เนี่ยไม่ค่อยมีใครลงหรอกส่วนใหญ่ ออกไปเที่ยว เรียนทำไมอ่ะแต่ว่า summer เนี่ย ใหม่ๆเนี่ย ลงเรียนเลยเพราะว่า มันจะมีวิชากอล์ฟ มีวิชาโบว์ลิ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จปุ๊บมา ลงกอล์ฟลงกอล์ฟก็จะได้เนี่ย บี เอส in golf <laughs> ครูก็พิมพ์มาให้ไม่ต้องตกใจ เอ๊ะพอลงเรียนเนี่ยมันขึ้นหน่วยกิต ไอ้เนี่ยไอ้ใบเนี่ย จริงๆอ่ะมันซื้อทุกคนน่ะ ไม่มีหน้าไหนไม่ซื้อหรอกยกเว้นพวกเก่งจริง ได้ไป เรียนฟรีมีคนออกเงินให้นะก็จะแบบว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาไม่ต้องนั่นไม่ต้องจ่าย มีใครบางคนจ่ายให้ ก็แล้วไปเรื่องของคุณ ไม่เกี่ยวกัน นี่พยายามเหยียดไอ้เรื่องแค่ตรงเนี้ย ไอ้ <coughs> ไอ้ diploma ไอ้ degree ไอ้ใบ bachelor degree มันจะหยามตรงนี้หยามให้มันนั่นเลยต้องขอดูในทรานสคริปต์เขาจบเท่าไหร่ สามจุดสี่ศูนย์ ของผมหาไม่เจอหรอกนานแล้ว ไม่มีใครเก็บไว้หรอก เขียนส่วนใหญ่ที่เหลือเนี่ยเหลือสุดท้ายที่มี หลักฐานก็คือเนี่ย ไอ้ใบกู้ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่ไปปลดมาก่อนเกษียณ ก็มีอยู่แค่หลักฐานหลักฐานที่อยู่ในเรื่องเรียนใบเกณฑ์ทหารยังไม่มีเลยตอนนี้ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้สอดออะไรยังจำไม่ได้เลยที่เราต้องเอาไปใช้ตอนสมัครงานนะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละโอ้โหดราม่ากันไปได้ เท่านี้แหละ สวัสดี นะ มีก็แค่เอามาอวด จริงๆไม่มีก็ไม่ต้องอวดมีก็ไม่ต้องอวดก็ได้ มันอยู่ที่เราทำตัว ทำตัวให้มีความรู้ เนี่ยไม่ต้องไปโพธนาให้ใครมาเรียกเรานำหน้าด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์นี่บางคน แอบกระซิบเลยนะบางคนมีเรียกตัวเองนำหน้าเพื่อบังคับไกลๆให้คนอื่นเขาเรียกตาม เนี่ยเดี๋ยวด็อกเตอร์จะไปตึกนั้นด็อกเตอร์จะไปตึกนี้ ไม่ต้อง ปล่อยวางเมื่อชีวิตนะ ไปดูอะไรที่มันนั่น แล้วก็ใครมีหนี้ก็อย่าลืมใช้หนี้นะเดี๋ยวนี้เขาทวงกัน เจ็ดแสนนะ สวัสดีครับ